ณขณะนี้ก็ยังมีการประชุมเจรจา จัดทำความตกลงระหว่างประเทศเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับเป็นการประชุมที่เรียกว่าการประชุมรัฐ ประเทศภาคีสมาชิกอนุสัญญาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็เป็นการประชุมครั้งที่ 17 มีการจัดประชุมกันเป็นประจำทุกปี วาระสำคัญในปีนี้ เป็นการประชุมที่เมืองเดอร์บันประเทศแอฟริกาใต้เนี่ยนะครับก็เป็นการจัดทำสิ่งที่เราเรียกกันว่าระบอบระหว่างประเทศด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ หลังปีค.ศ. 2012 ถ้าสังเกตผมจะใช้คำว่าระบอบระหว่างประเทศเพราะว่าอาจจะมีความตกลงเกิดขึ้นเนี่ยอย่างน้อย2ฉบับนะครับที่เป็นที่คาดหวังกัน ความตกลงฉบับแรกก็คือตัวอนุสัญญาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ นะครับซึ่งเป็นอนุสัญญาหลักที่ทำกันมาตั้งแต่ปี 1992 อีก ฉบับหนึ่งก็เป็นการเจรจาภายใต้พิธีสารเกียวโตนะครับ ซึ่ง ตามความตกลง ของพิธีสารเกียวโตเนี่ยจะหมดช่วงการบังคับในเรื่องการลดก๊าซในช่วงแรกก็คือในปี 2012 ในปีหน้าตอนนี้ก็เป็นการเจรจาเกี่ยวกับว่าหลังปี 2012 จะมีเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจก ต่อไปอีกกี่ปีแล้วต้องลดในปริมาณเท่าไหร่ก็ยังเป็นการเจรจากันอยู่ กลับมาในฉบับแรกก่อนนะครับในฉบับแรกนั้นเป็นการเจรจาซึ่งอาจจะออกมาในรูปเป็นพิธีสารฉบับใหม่ภายใต้อนุสัญญาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ก็มีการเจรจากันหลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่สำคัญก็คือเป้าหมายการลดก๊าซในระยะยาวเป็นการเจรจาเพื่อจะดูว่าถ้าเราต้องการควบคุมอุณหภูมิโลกไม่ให้เกินระดับ 2 องศาเซลเซียสเนี่ยจะต้องลดก๊าซเรือนกระจกกันในปริมาณเท่าไหร่ทั้งประเทศพัฒนาแล้วและประเทศกำลังพัฒนานะครับขอย้ำว่า จากรายงานของ IPCC ถ้าต้องการควบคุมอุณหภูมิไม่ให้เกิน 2 องศาเซลเซียสเนี่ยทั้งประเทศพัฒนาแล้วและประเทศกำลังพัฒนาซึ่งรวมทั้งประเทศไทยจะต้องช่วยกันลดก๊าซก็เป็นการเจรจากันอยู่ว่า แต่ละกลุ่มประเทศทั้งพัฒนาแล้วและกำลังพัฒนาจะต้องช่วยกันในปริมาณเท่าไหร่นอกจากประเด็นเรื่องเป้าหมายการลดก๊าซก็มีการเจรจาในประเด็นเรื่องของ การถ่ายทอดเทคโนโลยีการสนับสนุนทางการเงินเรื่องของการปรับตัวนะครับซึ่ง3ประเด็นหลังถ่ายทอดเทคโนโลยีเรื่อง การเงินในเรื่องการสนับสนุนทางการเงิน แล้วก็เรื่องของ การปรับตัวเนี่ยค่อนข้างมีความก้าวหน้าแต่ปัญหาที่ติดอยู่อย่างมากเนี่ยก็คือเรื่องของการกำหนดเป้าหมายการลดก๊าซนะครับซึ่ง ความล้มเหลวหรือความสำเร็จในการเจรจาเนี่ยปัจจัยชี้ขาดอยู่กับที่เรื่องนี้ ข้อสังเกตประการสำคัญก็คือแต่เดิม จะมีกติกาโลกกำหนดเป้าหมายในการลดก๊าซนะครับยกตัวอย่างกรณีพิธีสารเกียวโตก็จะบอกว่า กลุ่มประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยต้องลดก๊าซในปริมาณโดยเฉลี่ย 5.2% ต่ำกว่าปี 1990 แต่การเจรจาจนถึงปัจจุบันนี้เนี่ยจะเปลี่ยนโครงสร้างของเป้าหมายการลดก๊าซไป กลายเป็นว่าให้แต่ละประเทศไปกำหนดเป้าหมายการลดก๊าซของประเทศตัวเองได้อย่างเป็นอิสระ ซึ่งก็อธิบายได้ครับว่ารูปแบบแบบนี้เนี่ยก็เป็นที่พอใจทั้งกรณีอเมริกาก็ไม่ได้ถูก เป้าหมายการลดก๊าซเป็นความตกระดับโลกมาบังคับอเมริกาก็สามารถประกาศลดก๊าซเรือนกระจกได้เอง จีนซึ่งถูกกดดันอย่างมากเนื่องจากปล่อยก๊าซเรือนกระจกแซงหน้าอเมริกาไปแล้วก็พอใจกับระบบการกำหนดเป้าหมายลดก๊าซเรือนกระจกของตัวเอง แต่ว่ารูปแบบนี้ก็มีข้อเสียนะครับเพราะว่าแต่ละประเทศที่ประกาศลดก๊าซโดยความสมัครใจเนี่ยอาจจะมีระดับการปล่อยก๊าซไม่เพียงพอที่จะควบคุมอุณหภูมิไม่เกิน2องศา ซึ่งนับตั้งแต่2ปีที่แล้วที่เริ่ม ให้มีการผลักดันใช้ระบบนี้ทั้งอเมริกาทั้งจีนตัวเลขที่ประกาศออกมาก็ค่อนข้างต่ำนะครับไม่เพียงพอที่จะควบคุมอุณหภูมิโลกไม่เกิน2องศาเซลเซียส เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยก็เป็นความเสี่ยงของโลกว่าจะช่วยลดก๊าซเรือนกระจกได้ตามที่นักวิทยาศาสตร์ได้มีตัวเลขออกมาหรือเปล่านะครับและท้ายสุดอาจจะไม่มีพิธีสารฉบับใหม่ออกมาเพราะว่าไม่สามารถหาข้อยุติเกี่ยวกับเป้าหมายการลดก๊าซเรือนกระจกให้เพียงพอต่อการควบคุมอุณหภูมิก๊าซไว้ได้นะครับอุณหภูมิโลกไม่ให้เกิน2องศา ทีนี้พอมาดูถึงอีกพิธีสารภายใต้พิธีสารเกียวโตกับ พันธกรณีช่วงหลังปี 2012 นะครับตอนนี้ก็อยู่ในภาวะเสี่ยง เป็นที่ชัดเจนในกรณีของทั้งญี่ปุ่น แคนาดา รัสเซียประกาศออกมาเป็นทางการชัดเจนแล้วครับว่า3ประเทศนี้ ไม่ยอมรับพิธีสารเกียวโตในช่วงที่2ต่อไปคือประกาศล้มพิธีสารเกียวโตนั่นเองญี่ปุ่นเป็นประเทศที่ เป็นเจ้าภาพการเจรจาพิธีสารเกียวโตออกมาเป็นผลสำเร็จนะครับแต่ว่าตัวเองตอนนี้ประกาศชัดเจนแล้ว อเมริกาไม่ยอมรับพิธีสารเกียวโตมาตั้งแต่ต้นเพราะว่าติดเงื่อนไขของวุฒิสภาเนื่องจากพิธีสารเกียวโตนั้นบังคับเฉพาะประเทศพัฒนาแล้ว ถ้าอเมริกาจะเข้าวุฒิสภาของสหรัฐ กำหนดเงื่อนไขชัดเจนว่าพิธีสารฉบับนั้นจะต้องบังคับลดก๊าซประเทศกำลังพัฒนาที่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสูงด้วยเพราะฉะนั้นในความเห็นผมเนี่ย ประเมินและดูจากครึ่งทางของการเจรจาที่เดอร์บันเนี่ย อนาคตของพิธีสารเกียวโตเนี่ยน่าจะไม่สามารถผลักดันออกมาได้สำเร็จนะครับทันออกมาในการเจรจาของ รอบเดือนธันวาคมนี้ที่กำลังจะสิ้นสุดภายในวันที่ 9 ธันวาคมนี้ เพราะฉะนั้นในอนาคตโลกเนี่ยก็ยังถือว่าอยู่ในระดับที่เสี่ยงอย่างมากต่อการแก้ไขปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ เราอาจจะไม่เห็นความตกลงฉบับใดออกมาเลย อนาคตอาจจะเป็นการทำความตกลงแบบทวิภาคี ระหว่างประเทศกำลังพัฒนากับประเทศพัฒนาแล้วนะครับ หรือประเทศพัฒนาแล้วด้วยกันเองก็เป็นการจับคู่ไป ลักษณะความตกลงแบบนี้ก็อาจจะ ทำให้เกิดความก้าวหน้าในการลดก๊าซเรือนกระจก แต่ปัญหาคือระดับของการลดก๊าซเรือนกระจก ภายใต้ความร่วมมือแบบทวิภาคีหรือภูมิภาค อาจจะไม่เพียงพอต่อการที่จะลดก๊าซเรือนกระจกในปริมาณที่ทำให้โลกปลอดภัยจากปัญหาภาวะโลกร้อน ซึ่งตรงนั้นก็กลายเป็นปัญหาความเสี่ยงของมนุษยชาติร่วมกัน โดยสรุปผมเห็นว่าปัญหาณขณะนี้เนี่ยของการเจรจาอยู่ที่ว่าเราไม่สามารถทำให้ เกิดความลงตัว เกิดความสมดุล ระหว่างการสร้างความเป็นธรรมในการลดก๊าซเรือนกระจก กับการที่จะทำให้เกิดการลดก๊าซเรือนกระจกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ตรงนี้ก็เป็น ความยุ่งยากในการเจรจาที่กำลังดำรงอยู่ในเวลานี้